ช่วง Market Talk นะคะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมมาชมชิมช็อปของดีของจังหวัดแพร่นะคะ กับแบรนด์ช็อกโกแลตโฮล่าช็อกโกซึ่งเป็นแบรนด์ช็อกโกแลตจากวังคำฟาร์ม และตอนนี้ค่ะ แขกรับเชิญนะคะ ก็อยู่ในห้องส่งกับเราแล้วสวัสดีนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่คือพี่ธมนพัฒน์สมพานหรือว่าพี่หน่อย
ค่ะ พี่หน่อยค่ะ
เรียกพี่หน่อยนะคะพี่หน่อยคะพูดถึงเรื่องของแบรนด์โฮล่าช็อกโกหน่อยมีจุดเริ่มต้นมีความเป็นมายังไงคะ
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ก็เริ่มต้นก่อนนะคะว่าคือ คือพี่หน่อยอ่ะเคยเป็นพยาบาลเนาะ
ค่ะ อ่า
แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตอนนี้คือคนกินยาเยอะ เราจะหาอะไรที่มันเป็นอาหารสุขภาพอะค่ะ ที่สามารถกินได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ คือกินได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็
ค่ะ
กินได้ตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนอย่างเงี้ย
อ่ะทุกเวลาเลยเราทานได้
ใช่ แล้วแล้วสามารถที่จะดูแลสุขภาพโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาเนาะ
ค่ะอืม
แล้วก็เริ่มต้นก็คือว่าพี่ก็ไปศึกษา แล้วก็รู้ว่าเออโกโก้เนี่ยมันมีคุณสมบัติที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพได้นะคะ
อืม
ก็คือ เอ่อ เริ่มต้นก็คือก็ต้องเริ่มตั้งแต่การศึกษาว่ามันปลูกยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เอามาปลูก แล้วก็ที่ฟาร์มที่วังคำฟาร์มก็ปลูกแบบออร์แกนิกด้วยนะคะ
อา อ๋อ
แล้วระยะเวลาในการปลูกเนี่ยมันใช้ระยะเวลาสั้นในการออกลูกก็แค่สองปี
ค่ะ
หรือปีครึ่งเนาะ
อา
แล้วพอออกลูกปุ๊บเนี่ยพี่ก็มาศึกษาในเรื่องของกระบวนการหมักแล้วก็แปรรูป
อืมก็คือปลูกเองเลย
นะคะก็ ใช่ปลูกเองแปรรูปเป็นเมล็ดแห้งเอง
แปรรูปเอง
แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์แบบครบวงจรนะคะ
ค่ะ อา ก็อืมแล้ววันนี้สิ่งที่นำมาในวันนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ที่เอามาโชว์ก็คือเริ่มต้นจากที่ว่าเป็น เป็นผลสดโกโก้ก่อนนะคะ
อะแบบนี้ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่รู้ว่าโกโก้ผลสดนี่กินทานยังไง จริงๆมันทานได้นะ
ค่ะ ค่ะ
คือข้างในมันจะเป็นเมล็ดเหมือน เหมือนเมล็ดกระท้อนเนาะแล้วก็เราสามารถทานได้เลย
ค่ะ อ๋อนี่เพิ่งรู้เหมือนกันว่านี่คือสามารถทานได้ด้วย
ค่ะเป็นของกินเล่นใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็เอาเมล็ดจากข้างใน
ค่ะ
โกโก้ค่ะ มา มาแปรรูปเป็นเมล็ดแห้งค่ะ แล้วตัวนี้ก็เป็นโกโก้นิปค่ะ
เป็นแบบนี้ อันนี้
ใช่ค่ะ เป็นเมล็ดที่
ค่ะ
เอ่อ คั่วแล้ว แล้วก็แกะแล้วนะคะ
อันนี้ไปทำอะไรต่อได้บ้างคะ
ก็สามารถทานได้เป็นเป็นเหมือนถั่วเหมือนของทานเล่นค่ะ
ของเล่น อ๋อค่ะ
ตัวนี้ตอนนี้คือคนที่นิยมทานเพื่อให้เขาบอกว่ากินแล้วหน้าเด็กอะอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ทานตัวนี้กันค่ะ
จริงเปล่าคะรีบเอาไปกินเลย
วันละประมาณ
ค่ะ
สิบถึงสิบห้า เม็ด มันจะช่วยให้อยู่ท้อง
อ๋อ ค่ะ
นะคะ เขาเรียกว่าโกโก้นิปส์ หรือว่าบางคนก็เอาไปทำเป็น เอ่อ กินกับสมูทตี้ หรือว่าไปกินกับสลัด
ค่ะ
หรือกินกับพวกโยเกิร์ต
อืม
นะคะ แล้วก็เอาไปเป็นส่วนประกอบของเบเกอรี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ นอกจากผลสดมาเป็นแบบเมล็ดแล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็มาทำเป็น เอ่อ โกโก้ผงค่ะซึ่ง
อะแบบนี้
ซึ่งตัวนี้เป็นผงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถชงได้ทั้ง อ่า เป็นโกโก้ร้อน โกโก้เย็น
อืม
นะคะ
แล้วเราก็ไปผสมเอาเองผสมน้ำตาลเพิ่มน้ำตาลเอาเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะตัวนี้ก็ถ้าคนที่รักสุขภาพเนี่ยเขาก็ ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว
ค่ะ
ค่ะ แค่ทานวันละหนึ่งแก้วค่ะ
ถัดจากอันนี้ ถัดจากอันนี้ค่ะเป็น
ก็จะเป็นเป็นช็อกโกแลตรสชาติต่างๆ
อุ๊ย นี่
เดี๋ยวนะคะ
อุ๊ย มีมีมาสามรส มีอะไรบ้างคะพี่หน่อยคะ
ใช่ค่ะ มีตั้งแต่ช็อกโกแลตแบบ
ขออนุญาตหยิบทุกอัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อุ๊ย มีหลายสี
ใช่ใช่ค่ะ เริ่มต้นสีชมพูกันดีกว่าค่ะ
อ่ะเริ่มต้นสีชมพู
ค่ะ สีชมพูตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้สีชมพู
ส้ม ค่ะ
โอเค
สีชมพูนี่คือเป็นเป็น dark chocolate แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่
อุ๊ยชอบทาน
ที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลแล้วก็ไม่เติมไม่เติมพวกมาการีนหรือไขมันไขมันไขมันทรานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราไม่ได้เติมไขมันปาล์มเนาะก็คือเป็นช็อกโกแลตที่โม่จากจากเมล็ดโกโก้เนี่ยค่ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อันนี้เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ถัดไปนอกจากสีชมพูแล้วอะไรเป็นลำดับต่อมาคะ
อ่าก็จะเป็นสีเขียวค่ะ
สีเขียว
สีเขียวก็จะเป็น dark แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คือก็จะมีส่วนของ
เข้มข้นน้อยลงมาหน่อยนึง
ใช่ค่ะ ก็คือสามารถทำให้ทานง่ายขึ้น
ค่ะ
อันนี้ผสมน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแดงอะค่ะสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ่า
ค่ะ
นอกจากตัวนี้ถัดมาค่ะ คุณผู้ชมเป็นอันนี้
ก็จะเป็น dark เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นส้มหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นช็อกโกแลตส้ม
ใช่เอาเอาสีส้ม
มีสีเหลืองกับสีส้ม อาสีเหลือง
ใช่ค่ะ
อาสีส้มก่อน
ก็คือเป็นเป็น dark เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะ
สีเหลืองก่อน
ก็คือว่าส่วนผสมก็คืออ่าเราผสมน้ำตาลมากขึ้น
ค่ะ
เพื่อให้กินง่ายขึ้น
อืม ค่ะ
อันนี้เหมาะสำหรับเด็กอะค่ะที่ที่เขายังติดรสหวานอยู่แต่ว่ายังอยู่ในอยู่ในคุณค่าของช็อกโกแลตหรือของโกโก้ที่ยังที่ยังมีคุณค่าอยู่
อ่า ติดรสหวาน อืม ค่ะ
ก็คือคือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ค่ะ
นะคะ
ถัดไปตัวล่าสุดก็คืออันนี้
อันนี้เป็นเป็นเขาเรียกเป็น
ผสม
เป็นผสมส้มค่ะ เพราะว่าที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ฟาร์มของเราเราปลูกส้มด้วย แล้วก็เป็นส้มอินทรีย์
ค่ะ
แล้วส่วนประกอบของส้มอ่ะคือคือถ้าเกิดว่าเป็นพวกผิวหรือกากส้มที่เราหลังจากที่เราคั้นน้ำส้มไปแล้วแล้วก็ทิ้งใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันจะมีคุณค่าหรือว่าคุณค่าทางยาอยู่ในผิวหรือว่าหรือกากส้ม
ค่ะ
เราก็ใช้ตัวของของผิวส้มอะค่ะ
อืม
มาเป็นส่วนผสมในช็อกโกแลต
ค่ะ โอ
เป็นช็อกโก้แลตส้ม
เป็นช็อกโกแลตส้มอันนี้เด็กๆก็น่าจะชอบเหมือนกัน
ค่ะที่ถือว่า ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นมีอะไรอีกบ้างคะ เห็นว่ามีสบู่ด้วย
เออ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ สบู่นี้มายังไงเอ่ย
สบู่นี่ก็เป็นส่วนที่เอ่อในกระบวนการผลิตอะค่ะ เราจะเราจะมีส่วนของแยกแยกเปลือกเปลือกเมล็ดกับโกโก้นิปออกจากกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วส่วนส่วนของเปลือกเมล็ดอะค่ะ
ค่ะ
เราที่เป็นส่วนที่ยังที่เป็นส่วนที่เป็นเวส
ค่ะ
หรือว่าเป็นส่วนที่เหลือจากการที่เราเอาไปทำชานะ
ที่ต้องทิ้ง ค่ะ ค่ะ
เราก็เอามาทำเป็นสบู่ขัดผิว
อืม
เพราะคุณสมบัติของของเปลือกเมล็ดโกโก้เนี่ยจะมีความเป็นกรดแลคติกอ่อนๆนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
มีคุณสมบัติช่วยให้ผลัดเซลล์ผิว
อ๋อ
นะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบของน้ำมันโกโก้ ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นได้ด้วยค่ะ
ค่ะ เรื่องของวัตถุดิบคงไม่ต้องถาม เพราะว่าก็มาจากฟาร์มของพี่หน่อยเองอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็เครือข่ายผู้ที่ปลูกโกโก้ในทั้งจังหวัดแพร่แล้วก็ภาคเหนือด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะกระบวนการผลิตเป็นยังไงคะ
กระบวนการผลิต
เราทำมีมีแรงงานจากที่ไหนมามา
อ่า ก็ส่วนมากก็จะเป็นแรงงานที่อยู่ในชุมชนนะคะ
ทำงานในเรื่องนี้ อืม
ก็คือเริ่มต้นจากที่เราต้องใช้กระบวนการหมัก
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็ใช้แรงงานที่อยู่ในชุมชนของเราเอง
ค่ะ
แล้วก็กระบวนการที่ในเรื่องของการกระเทาะเปลือก ซึ่งถ้าการกระเทาะเปลือกเมล็ดที่คั่วแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
คือถ้าให้สะดวกนะ เราใช้เครื่องกระเทาะเปลือก
อืม
แต่แต่การกระเทาะเปลือกมันจะไม่เป็นเมล็ดเต็มที่ใช้เครื่อง
ก็เลยต้องใช้แรงงานคน
ใช่ใช้แรงงานคนก็คือผู้สูงอายุเราก็จ้างแกะ
อา อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
ค่ะกิโลละสี่สิบถึงห้าสิบ บาท ผู้สูงอายุก็สามารถมีรายได้จากจากกระบวนการผลิตของเราด้วย
ก็เป็นอืม อืม โอ้นี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆอยากทราบราคาแล้วไหนพี่หน่อยเริ่มหน่อยได้ไหมคะว่าอะจากถ้าเป็นเป็นแบบผลสดแบบนี้
ค่ะ อ่าโกโก้ผลสดเนี่ยคือถ้าเราขายแบบผลสดก็คือกิโลละ
ขายยังไง
สามสิบห้า บาท
ค่ะ
ค่ะ สามกิโลร้อย
อา
สามารถเอาไปปรุงเป็นสมูทตี้อะไรได้แล้วแต่คนชอบค่ะ
ค่ะ มีโปรโมชันไหมอันนี้
ก็โปรโมชั่นตอนนี้เหรอคะ
ค่ะ
ก็ซื้อซื้อสามแถมหนึ่งโลแล้วกัน
ซื้อ สาม โลแถม หนึ่งโลนะคุณผู้ชมอ่านี่อันนี้คือ
<laughs> แต่แต่
โลละเท่าไหร่นะ
สามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้า บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ซื้อ
ค่ะ
สามโลแถมหนึ่ง
สามกิโลแถมหนึ่งโลแต่ช่วงนี้เรามีไม่เยอะนะคะ
โล ถัดมา
เพราะว่า
ค่ะต้องรีบ
ผลใช่ต้องรีบค่ะ
อ่าต้องรีบ มาเป็นตัวนี้บ้าง
อันนี้เป็นผงโกโก้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กระปุกละร้อยห้าสิบบาทเองค่ะ
ค่ะ
ถ้าซื้อซื้อผลิตภัณฑ์ครบห้าร้อยส่งฟรีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คละคละขนาดคละชนิดได้
อ่ะ คละชนิดได้
ค่ะ
มาตัวนี้บ้าง อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อ่าตัวนี้เป็นเป็นโกโก้นิฟขนาดครึ่งกิโลปกติเราจะขายที่สามร้อยห้าสิบในรายการเราลดให้สามร้อยค่ะ
ค่ะ วันนี้ อ่าเหลือ สามร้อย นะคุณผู้ชมตัวนี้นะคุณผู้ชมจำนะ
ค่ะเป็นเป็นโกโก้นิฟแบบเต็มเมล็ดนะคะ
อ่ะอันนี้เหลือ สามร้อย จาก สามร้อยห้าสิบถัดไปเป็นช็อกโกแลตทั้ง
ค่ะ
สี่ รสชาตินี้
ก
สี่ แบ็บนี้ค่ะ
ปกติเราขายที่ร้อยสี่สิบเก้าบาทในรายการใช่ในรายการขายร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ต่อกล่อง ค่ะ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคุณผู้ชมต้องรีบแล้ว
ค่ะ
และมีสบู่อีกค่ะ
ค่ะ สบู่สบู่ปกติเราจะขายที่ก้อนละร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะในราย
ก้อนละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
ค่ะในรายการนี้ขายแปดสิบเก้าบาทค่ะ
อุ๊ย ถูกมากเลยจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
ค่ะ
เหลือ แปดสิบเก้าบาท
ค่ะ
อันนี้ช่องทางการจัดจำหน่าย ช่องทางการขายอยู่ตรงไหนบ้างคะ ถ้าเกิดว่าเราไปที่จังหวัดแพร่
ก็จะจะมีร้านอยู่ที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ แล้วก็จะมีส่วนของราชการที่ออกบูธต่างๆนะคะ ตามงานอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นโอท็อป
ค่ะ อืม
หรือว่าทางพาณิชย์จังหวัดจัดนะคะหรือว่าพวกสมาพันธ์พวกอุตสาหกรรมจังหวัดต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไปออกงานตามอีเวนต์
อืม
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราก็มีขายออนไลน์นะคะ ทางเพจวังคำฟาร์มค่ะ
ค่ะ อ่า ก็จะมีทั้งช่องทาง
ค่ะ
เอ่อ Facebook ด้วย
ใช่ค่ะ
ช่องทางไลน์ด้วยก็คือขึ้นที่หน้าจอให้คุณผู้ชมแล้วเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นให้แล้วอ่ะย้ำอีกสักนิดนึงค่ะพี่หน่อยค่ะเบอร์โทรศัพท์อะไรคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า เบอร์โทร ศูนย์หกสาม เก้าเจ็ดเก้า แปดสองหกสาม ค่ะ
อ่าต้องรีบโทรเลยนะคะคุณผู้ชมมีทั้งช่องทางโทรศัพท์ทั้งทาง Facebook ทางไลน์
แล้วก็ไลน์ ค่ะ
นะคะอ่ะพูดถึงเรื่องของการที่พี่หน่อยได้เข้ามาอยู่กับ Bizclub Thailand หน่อยค่ะว่าเขามีส่วนส่วนช่วยในการสนับสนุนเรายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ Bizclub เนี่ยจะเป็นตัวเหมือนกับเป็นตัวเชื่อมประสาน
ค่ะ
ให้เราได้รู้จักกับเพื่อนๆที่ทำธุรกิจในรูปแบบเดียวกัน
ค่ะ อืม
และอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการส่งเสริมทั้งในเรื่องของด้านการตลาด
อืม
แล้วก็โน้ตฮาวที่เกี่ยวกับในเรื่องของกระบวนการผลิตด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวเชื่อมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อมาพัฒนากลุ่ม แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้ด้วยค่ะ
อืมก็เรียกได้ว่าเขามีส่วนสนับสนุนเราเป็นอย่างมากเลยแล้วก็คุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมอุดหนุนสินค้านะคะโฮล่าช็อกโก้จากของพี่หน่อยเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการอุดหนุนสินค้าชุมชนช่วยเหลือคนในท้องถิ่นทั่วไทยด้วยนะคะย้ำกันอีกสักทีกับเรื่องของราคาเพราะว่ามีหลายตัวมากให้พี่หน่อยย้ำ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับผลสดแบบนี้ซึ่งมีไม่มาก
ใช่ค่ะ
อ่าปกติขายโลละ
สามสิบห้าบาทค่ะ
โลละสามสิบห้าบาทเองคุณผู้ชมแต่วันนี้
ค่ะ อ่า สามสิบห้า บาท ซื้อ สาม แถม ไอ้ซื้อ สามกิโลแถมหนึ่งกิโล
สามโลแถมหนึ่งกิโลอ่ะคุณผู้ชมอันนี้นะโลละสามสิบห้าบาท
<chuckles> แต่มีไม่เยอะนะคะ ต้องรีบค่ะ
อ่ะต้องรีบมันเดี๋ยวจะหมดแล้วเนี่ยมีแค่นี้หรือเปล่ามีแค่นี้นะคะคุณผู้ชม
<chuckles> ใช่ เพราะว่าช่วงนี้เขาแย่งกันซื้อค่ะ
อ่ะ
<chuckles>
เขาดีนะก็มีประโยชน์มีมีต่อสุข่ภาพและสำหรับที่เป็นเมล็ดอ่ะราคาอีกทีนึงย้ำค่ะ
ใช่ ๆใช ค่ะ เมล็ดครึ่งกิโลจาก
อันนี้ครึ่งกิโล
จาก สามร้อยห้าสิบ เหลือ สามร้อยค่ะ
อืม สามร้อยห้าสิบนะคะคุณผู้ชมเหลือสามร้อยอันนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างนะ
ค่ะ ก็สามารถทานเทศ
อันนี้ทานเล่นได้เลย
ทานเล่นได้เลย แล้วก็ไปทานกับสลัด
ค่ะ
หรือทาโรยบนอาซาอิ
อืม โอ้ย
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกินกับพวกโยเกิร์ตได้หรือใช้ทำเบเกอรี่
อุ้ยดี
เช่นพวก
ค่ะ
พวก อ่า คุกกี้ อย่างเงี้ยค่ะ ไปโรยหน้าคุกกี้
ได้เลยอุ้ยต้องรีบซื้ออะคุณผู้ชมนี่นะถ้าคุณผู้ชมที่แบบว่า
หรือทำเป็นเค้กค่ะ ค่ะ
ชอบทำพวกขนมทำแบบพวกเบเกอรี่อยู่แล้วเอาไปใช้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้คนที่ดูแลสุขภาพก็เห็นมาทานกันเยอะ เพราะบอกกินแล้วหน้าเด็กไงคะ <chuckles>
อ่านี่ต้องรีบแล้วล่ะเดี๋ยวต้องซื้อของพี่หน่อยกลับไปละ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะอันนี้ค่ะกระปุกนี้
ค่ะ เป็นผงโกโก้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
หนึ่ง กระปุกเนี่ยชงได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า แก้วแล้วแต่ว่าคนชอบความเข้มข้นมากหรือน้อย
ค่ะ อืม อันนี้ยังไม่มีน้ำตาลนะคุณผู้ชม
ใช่ไม่มีไม่มีน้ำตาล ไม่มีครีมค่ะ
ค่ะ
ไม่มีแป้ง ก็คือเราโม่จาก
ค่ะ
จากเมล็ดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะราคายังไงนะคะ
ราคากระปุกแค่ ร้อยห้าสิบ บาท
วันนี้
ถ้าซื้อครบ อ่า ถ้าซื้อครบ สาม กระปุกดีกว่าส่งฟรีค่ะ
ซื้อครบสามกระปุกส่งฟรีอันนี้กระปุกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สามกระปุกส่งฟรีค่ะคุณผู้ชมหรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะซื้อหลายชิ้นเดี๋ยวก็
ค่ะ คละกันได
ติดต่อพี่หน่อย้เอานะคะอ่ะพูดถึงช็อกโกแลตบ้างชอบมากเลยเนี่ยช็อกโกแลตสี่รสชาติเนี่ยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบเลยอยากชิมสักนิดนึงอ่ะพูดถึงราคาไปด้วยแล้วก็ชิมไปด้วยได้ไหมคะ
ค่ะ อืม ชิมไหมคะ คุณส้มชิมไหม? ค่ะค่ะได้
อ่ะ
คือทุกรสเรา บาร์ละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ จากปก
ค่ะ
ปกติเราขาย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท
อ่ะ อ่ะ ช่วยกันนะคะพี่หน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> บาระหนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ ใช่ค่ะ จากปกติ
ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท
อ่า จาก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่านั้นเองคุณผู้ชม แล้วก็ดีต่อสุขภาพมีตั้งแต่
ค่ะ
dark choc นะคะสำหรับคนที่ชอบเข้มๆ แล้วก็ลดลงมาเป็น
ค่ะ
อ่า dark choc ที่
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วก็เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง แล้วก็แบบที่เป็นผสมกับผิวส้ม
ส้มค่ะ
หูย
คุณ คุณคุณส้มต้องชิมส้มนะคะอา
ชิมค่ะ ขอชิมอัน อ่ะถูกต้องค่ะ
ชิมก่อน
เดี๋ยวจะชิมให้
ค่ะ
หนำใจเลย
นี่ค่ะ
อนุญาตค่ะ
ค่ะหักได้เลยค่ะ
อุ้ยคุณผู้ชมแบบเนื้อส้มคือแบบเห็นเลย ถ้าเกิดคุณผู้ชมแบบเห็นมองเข้ามานะคะ
<chuckles> ค่ะ อันนี้เป็นส้มออร์แกนิกด้วยนะคะ
ขออนุญาต
ส้มอินทรีย์
อืม ความ ความหวานของแบบกลิ่นส้มเนี่ย มันขึ้นมาเลย
ค่ะ
กลิ่นส้มขึ้นมาแล้วก็ไม่หวานเกินไป
นี่จะทำให้เราสดชื่น ใช่ค่ะ
แล้วช็อกโกแลตเนี่ยเข้มข้นมาก ต้องซื้อ ต้องซื้อคุณผู้ชม อันนี้คือดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ขนาดชิมแค่แบบอันส้มนะ แต่ถ้าเกิดว่าอันที่เป็นมีอันอื่นให้ชิมอีกไหมคะ
เราก็มี มี มีช็อกโกแลตร้อนนะคะ แต่นี่น่าจะอุ่นืแล้วค่ะ
อ ม ค่ะ แล้วสำหรับสบู่ล่ะคะพี่หน่อย
สบู่ก็
ราคายังไงนะคะ
สบู่ปกติเราขาย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ ในรายการ แปดสิบเก้า บาทได้เลยค่ะ
อืม แปดสิบเก้า บาทนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ซื้อครบ ห้าร้อย ก็ส่งฟรีค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นช็อกโกแลตหวานน้อย
ชิมละ
เราใช้ช็อกโกแลตที่
อืม
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ไม่หวานเกินไปคุณผู้ชม
ผสมกับนมอุ่นค่ะ
อ่ะ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะคะก็อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันอุดหนุนสินค้าของจังหวัดแพร่นะคะ
ค่ะ
อุดหนุนสินค้าชุมชนช่วยเหลือคนท้องถิ่นทั่วไทย
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ติดต่อที่พี่หน่อยได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์นะคะ
พี่หน่อยค่ะ
ทางช่องทาง Facebook ช่องทาง ไลน์ ที่ขึ้นให้หน้าจอนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมสินค้าที่เราจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชม ให้มาชมมาชิมมาช็อปกันจะเป็นสินค้าอะไรต้องติดตามนะคะ ในรายการ Talk Together นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
ค่ะ
แปดนาฬิกาเป็นต้นไป วันนี้เวลาหมดแล้วพี่หน่อยค่ะ
ค่ะ
พี่หน่อยและส้มต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ